โอ้นี่อีกมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วไซส์นี้นี่ โลหลายร้อยนะสองสามร้อย ปลาเนื้ออ่อนติดดีจัง
หวาน
ครับ วันนี้ผมอยู่กลางแม่น้ำน่านนะครับอยู่ที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก วันนี้มาลงข่าย มาลงข่ายกับพี่เขาครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับมาลงข่ายดักปลา เดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่า ปลาจะเยอะแค่ไหนนะครับ นี่นะครับผลงาน ลงข่ายอย่างนี้นะครับลงข่ายกันอย่างนี้ ปล่อยไว้เลยนะครับ ปล่อยให้ลอยข่ายมันลอยไปตามธรรมชาติใส่ทุ่น ใส่ทุ่นลอยไว้ นี่ข่ายขนาดหกเซนนะครับ ปล่อยไว้นะครับปล่อยไว้ ปล่อยทิ้งข่ายไว้มัน ลอยไปยาวๆ นุ่นเป็นกระชังปลานะครับเขาน่าจะเลี้ยงปลาทับทิม ปลานิลปลาทับทิมนะ แม่น้ำน่าน วันนี้น้ำแดงๆ ปลาเยอะนะครับปลาเนื้ออ่อน เมื่อกี้มีปลาเทโพน้อยด้วย โอ้มีไข่ด้วยไข่ทะลักเลย โดนไข่รัด ที่เขาเลี้ยงปลาอยู่ป่ะพี่
ปลาทับทิมนะ
อ๋อ
กระชังปลา ปลาดุกปลาทับทิม ตรงนี้มันน้ำวนเนี่ย
ตรงนี้นะ
อ่า เรียกวังวังน้ำวน อืม
นี่วังน้ำวน ถึงว่าไข่ไม่ค่อยลอยไปปกติมันจะลอย
อืมน้ำมันจะหมุน
<laughs>
ที่ก่อนกลัวจะได้เลย
วังพูดขึ้นวังน้ำวนผมก็เสียว
เออถ้าน้ำมันแรงๆมันจะหมุนหมุน ก่อนเป็นเด็กอะโอ้พายเรือมาส่งพ่อพ่อข้ามฝั่งไม่กล้า แต่นี่น้ำมันเบา
ปล่อยไปตรงนี้ปลาน่าจะเยอะนั่นนะ
อืมแต่ปลามันจะ
เราต้องมาลุยปลาขาว ปล่อยไปงี้นะปล่อย ให้ข่ายลอยไปตามน้ำนะครับ ปล่อยไว้ยาวๆปล่อยไปยาวๆเดี๋ยวเราก็มา ทิ้งไว้สัก สิบ สิบห้านาทีแล้วเราก็มาเก็บนะครับ
เมื่อเช้าถ้ามานะโอ้โหได้ถ่าย ปลากิ๊บ
นอนดึกนะ เอาละครับ มันดึงยุบยับยุบยับอยู่แถวนี้เอาไม่ขึ้นมา หลุดไปแล้วมั้ง
ที่มันตัวเล็กมันก็รอด
หลายครั้งนะ ไข่โบเลย
ปลามันขาด
เท่าไหร่พี่ซื้อมาเท่าไหร่ตะข่ายเนี่ยราคา
มันห้าร้อยกว่าบาท แต่เราต้องมาทำทุ่นทำอะไรอีกก็ต้องเป็นพันเลย
กี่เมตรครับ แต่ก็คุ้มนะหาปลาได้
โอ้โอ้
หลายพันนั่นนะ
อ่า ก็คุ้มอยู่
เพราะ เมื่อเช้าพี่ก็ขายได้ ได้ไปเยอะแล้วนะ
อ่า ก็ไม่ได้ใช้ครั้งเดียวได้นั่นนะมันใช้ได้
ใช้ได้หลายครั้ง
อ๋อใช่
อุปกรณ์หาปลา
ปลารอดต้น
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย นี่ปลาเนื้ออ่อนติดดีจัง
หวาน เงี่ยง
มาแล้วหนึ่งตัว นี่ตัว ตัวกำลังงามๆเลยนะ รั่วป่ะเนี่ยพี่เราลงจุ่มน้ำไหม
ไม่รู้ ของจุ่มจุ่ม
ตัวมันแห้ง
เออล้างมือ
ตากแดดมันร้อน
อืม
มามานี่ตรงนี้น่าจะติดนั่น นี่ กินเหมือนปลาติดเลย
อืม
มาแล้วหนึ่งตัวนี่ปั๊บ โอ้นี่ตัวใหญ่
วาดใหญ่นั่น
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาวาดปลาเนื้ออ่อน
ปลาวาดอ่ะ ปลาเนื้ออ่อน มี ปลาน้ำเงินปลาอะไรมั่งนะปลาเนื้ออ่อน
นี่แหละตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกันใช่ปะ
อ่า โลถ้าไปซื้อนั่นเจ็บสองร้อยแน่ปลาเนี่ย
แต่ให้ในเมืองไม่ได้นะแพงนะ
อืม
ตามร้านอาหารเขา
ใช่
ขายแพงมากเลย
ถ้าได้อย่างนี้นะก็ได้ตังค์เลยนะมันขายดีด้วย
ไซส์เนี้ยนะ
อืม คอยเป็นปลาเนี่ยขายดีปลาเนื้ออ่อนนะคนชอบกิน
แม่น้ำน่านนะครับโอ้ไซส์นี้กำลังสวยเลย นี่ ไซส์นี้นี่ โลหลายร้อยนะสองสามร้อย
อ๋อ ก็เข้าละโอ้โหนี่
สองร้อยกว่าบาท โอ้นี่อีกมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้สุดยอด มาเป็นคู่เลย
นี่ตัวดีนะตัวสวย
ตัวกำลัง สวยเลย แล้วพี่เอาไปส่งร้านอาหารบ้างเลยว่าไง ขายตามบ้าน
ขายชาวบ้านก็หมดแล้ว
อ๋อ
ขายถูกอ่ะแต่ถ้าไปซื้อตามนั้นไม่ได้
ถ้าไปตั้งแผงขายนี่ก็
โอ้ราคามันก็ไปอีกแบบพุ่ง
นะ
นี่เราขายตามชาวบ้านพวกกันอะไรกันขายกันพอซื้อกินกันได้
ใครอยู่แถวพรหมวิรามก็มาสั่งได้ พี่พิษมีเบอร์โทรป่ะพี่
แม่จำไม่ได้
เดี๋ยวไม่ได้นะเดี๋ยวลงไว้ให้เบอร์โทร
ถ้าลง เสาร์อาทิตย์นี่
โทรมาสั่งช่วงเสาร์อาทิตย์มาเลยครับมารอเลยครับ อยู่ที่อำเภอพรหมพิรามนะครับ มาต้องหมู่เก้า
เออ
อยู่ตรงโรงเรียนมาต้อง บ้านพี่เขาอยู่ข้างโรงเรียนติดกับโรงเรียนมาต้อง จันทร์ถึงศุกร์พี่เขาจะทำงานที่ ชลประทานนะที่ ไม่ใช่ชลประทานนี่ ที่เขื่อน
ส่วนอะไรส่วน
เขื่อนนเรศวร แล้วเสาร์อาทิตย์พี่เขาจะลงหาปลาแบบนี้ทั้งวันนะครับ มีปลาสดๆจากแม่น้ำนะครับ
ประมาณ
หมดแล้ว เดี๋ยวไปลงที่ไหนอีกพี่
พยายามรอบ
ไปยามรอบเหรอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปยามรอบกันนะครับคลิปต่อไปเราไปยามรอบกัน